สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชียวันนี้เราอยู่ในโหมดของคนไทยในต่างแดนนะครับข่าวนี้กระหึ่มแน่นอนครับเรียกว่าป้าข้างบ้านมีช็อกหัวใจจะวายกันแน่นอนนะฮะเคลมก็ไม่ได้ด้วยเนื้อเรื่องแบบนี้แปลกใหม่เหลือเกินเราก็จะเห็นกันบ่อยนะครับสำหรับ เอ ไอ นะฮะ เอ ไอ ก็จะทำภาพนะคล้ายกับว่าสาวไทยโบราณนะครับไปพบรักกับท่านแม่ทัพแห่งจีนอะไรเงี้ยนะก็จะเห็นกันบ่อยก็ไม่คิดว่าใครจะเอาไปทำจริงๆจังๆนะฮะปรากฏว่าล่าสุดเกิดขึ้นจริงแล้วชนิดเคลมไม่ได้เลยทีเดียวครับอันนี้การทุ่มทุนสร้างอย่างอลังการนะครับเพิ่งจะถ่ายทำไปวันที่ ยี่สิบแปด นี่เองนะครับสุดยอดมากเป็นโปรเจกต์นะฮะสาวไทยข้ามภพป่วนใจท่านแม่ทัพเนี่ยภาพขึ้นมาสวยๆหล่อๆกันแบบนี้เลยฮะซึ่งเป็นภาพของแม่หญิงในชุดไทยกับท่านแม่ทัพกำลังขี่ม้าไปด้วยกันครับสายตาของท่านแม่ทัพก็เขม็งเกลียวแต่แฝงไปด้วยความอ่อนโยนนะครับเวลาที่นางเอกไทยหันมองนะครับพระเอกนี่ก็คือจินเสียนอีนะครับมีบทบาทมาหลายเรื่องที่เป็นขวัญอกขวัญใจโดยหน้าตาที่หล่อคมแบบนี้ทำให้แฟนๆติดกันงอมแงมครับโดยเฉพาะซีรีส์แนวตั้งนะครับอารมณ์คล้ายๆละครสั้นอันนี้ก็เป็นแนวตั้งนะแต่ว่าทุกวันนี้แนวตั้งได้รับความนิยมอย่างมากแล้วถ้าเกิดว่ากระแสจริงจังมาดีจริงเนี่ยมันจะลามไปถึงซีรีส์ฟอร์มใหญ่เลยทีเดียวนี่คือการลองเชิงครั้งใหญ่นะฮะมิตรภาพไทยจีนนะที่แบบมีการสานสัมพันธ์ห้าสิบปีกับซีรีส์ไทยจีนเนี่ยมันก็มีบ่อยๆนะดาราจีนก็แวะมาไทยบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นเห็นภาพแค่นี้มโนกันได้เลยครับว่าพล็อตเรื่องจะเป็นยังไงนะถ้าบอกว่าข้ามยุคไปเนี่ยมันคงมีอะไรที่ซับซ้อนแล้วก็ตราตรึงใจเลยทีเดียวนะยิ่งมีเพลงประกอบดีๆเป็นบทในฝันที่แฟนๆไทยอยากเห็นใหม่มากไทยจีนแบบพีเรียดเสียดายมันน้อยอะแนวตั้งนะฮะเป็นละครสั้นมาแบบนี้ก็ชัดเจนครับว่าตลาดจีนนะต้องการนักแสดงไทยฝีมือดีเข้าสู่ตลาดหลักเช่นเดียวกันอย่างที่เรารอดูอย่างใจจดใจจ่อนะฮะบทบาทของใหม่ดาวิกาในจอมใจจรชนภาคสองอันนี้ก็รอในปีหกเก้านี้จัดเต็มแน่นอนแต่เรื่องนี้นะครับนางเอกที่ไปประกบกับแม่ทัพจีนนั่นก็คือน้องลิซ่าอาริซาแอนไฮฟ์นะครับเป็นนักแสดงลูกครึ่งไทยอเมริกาที่โด่งดังมาจากละครแค้นในช่องสามนะฮะเชื่อไหมคนจีนชมเขาเยอะมากบอกว่าหน้าคมตาโตคล้ายๆนักแสดงจากทางฝั่งอุยกูเลยดังๆก็ตีลี่เหลือป่านะครับหลังๆสาวไทยที่ไปนี่ในทรงนี้ได้รับการพูดถึงเยอะใหม่ดาวิกาเช่นกันเราลูกครึ่งไทยนี่ถือว่าเขาเรียกว่าจัดเจนอยู่แล้วนะครับดูเอาใครที่คิดก๊อปปี้แล้วไม่ง่ายเพราะแม่ทัพจีนพามาเองเดี๋ยวไปชมบรรยากาศการเปิดกองกันซะหน่อยนะครับให้แฟนๆชาวไทยได้ชื่นชมและก็ชื่นอกชื่นใจกับปรากฏการณ์ครั้งนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นระหว่างฝั่งไทยกับฝั่งจีน
Hello，大家好，我是演员金田宇，然后很开心，也很荣幸能够参与到我们中泰首部合作的短剧。
呃，热烈欢迎这个泰国友人 P E 团队一起来到中国横店。
นะคะ ขอบคุณคุณผาคุณเรนเนอร์ที่ให้เราได้มีโอกาสมาร่วมโปรเจกต์นี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณนักแสดงทุกท่านที่รับเล่นเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนนะคะ เบาๆแล้วเบาๆกับเราหน่อยนะ
สวัสดีค่ะทุกคน你好，呃，我叫อลิซา可以叫我丽莎。
นั่นแหละครับก็ถือว่าเป็นการประกาศศักดาอารยธรรมของสองประเทศ เรื่องของวัฒนธรรมให้ประจักษ์แก่สายตาของเอเชีย บอกแล้วว่าเรามีจุดเด่นของเราเช่นกันนะครับ ไม่เป็นสองรองใคร เรื่องของอารยธรรมวัฒนธรรม ขอแค่ตีโจทย์ให้แตกก็โด่งดังได้ง่ายๆนะฮะอย่างเช่นคลิปก่อนทำข่าวของการรีเมค Moon Lover เป็นเวอร์ชันไทย อันนี้แฟนทั่วเอเชียรอดูครับ เพราะมันเป็นการรีเมคจากซีรีส์จีน และก็เกาหลีที่ชื่อดัง และคนติดตามมากที่สุดว่าไทยจะทำดีแค่ไหน โดยอิงอาณาจักรล้านนาอ่ะนี่คือยุคทอง ท่านเขียนเช่นไรกับเรื่องราวที่นำมาฝากวันนี้คอมเมนต์พูดคุยกันด้วย วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยไปแล้วนะครับสวัสดีครับ